เดะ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 
สบายดีพี่น้อง
ที่ว่ามา
แจ้วพี่น้อง มักม่วง มักม่วงพี่น้อง
แทนกีแทนกินพริกไง ขีกินพริก
แต่ว่าม่วงนะยังได้เด้พี่น้อง
อือเปรี้ยว
หัดกินซ้ำนี่
เอากินมันแล้วเพื่อนแหบนะ เออ โหบเลย
อ่ะ หอมพี่น้องเอ้ยมะม่วงกะ
หอมบ่
เฮาบ่เฮาไปถอดหัวพี่น้องเพราะว่าบ่ทันได้แล้วงาน
อืมหอม
แล้วแล้วงานถาล้างทางนมพี่น้องกับถาไปเกลือแพะ
อืม
น้ำลายไหลย้อย
เกมน้ำลายใหญ่ใหญ่ใหญ่ร้อย เอาหักก้อยไหมล่ะ เอามามาหนูหักให้ กูซักไปแล้ว ตอนที่ลุงกูซักให้อ่ะแล้วกูทำเป็น
สุดยอด อือหื
เออน้ำลายมีเสียง
อ
ทำไมจับหมาเลย ว่าลองดูจะว่าของเจ้าอยู่พื้นแค่เหรอ เออกูดูเลย ไม่มี
ยัง
นอน แล้วโคนยิงเยหมูกันเลย
ชื่นนอนไว้ค่ะขนาดเลยพี่น้อง
แอนเห็นไหม เห็น ไม่ใช่หญิงแม่ โหหญิงแม่ไม่ใช่ไง ไอ้โอเคลูกเล่น
ขยับเข้ามาพี่ ขยับเข้ามาพี่
อืมไม่เปรี้ยว
ปลาลุงบ่เห็น คุณยาปลาลุงหรือยัง
สวัสดีครับป้าลุง
บริกินสมตะเฮงแล้วพี่น้อง หมักม่วงพ่อเพิ่นเอามา ไปเอาปลาลุงเบิ่งเงื้อลูก
สุดยอด
ไปมาอีกก็มะม่วงเอามาเบิดเด้อ
สุดยอด สุดยอดทั้งหมดเลยเหรอ
เอามาเบิดเลยแหละ
มาเอาหมดเลย
มาหมดเลย นี่พี่น้อง
แอนเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวหวานพี่น้อง แซ่บ แซ่บแซ่บบ่ แซ่บน้องแทนก็แซ่บ แม่พากินยังก็กินเบิด มีแต่พ่อเพื่อนพี่น้องบ่กิน ไปเอาจานให้ลูก
แทนเผ็ดไง ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะ
แทนทำได้
อร่อยมาเร็ว เสี่ยวน้องแทนพี่น้อง แทนปลากับ
หัวโปก หัวโปก หัวโปกหัวโปกหัว
เชียร์อย่างเดียวพี่น้องอย่าใส่หัวมา เสียอย่างเดียว
ยูฮู
เสียอย่างเดียวคือบ่มีหัวหอมแดงเนาะพี่น้องเสียอย่างเดียว ใส่ละซอยหัวหอมแดงลงไปโอ้ยอย่างแจ่มเลยแหละ
น้ำเผ็ดลีน เผ็ดลีนนะแม่ เผ็ดลิ้น
เพชรลีดอืม อือหือสองหน่วยแล้วพี่น้อง น้องแทนเบิดจังหน่วยละ น้องแทนยังบ่ทันได้เบิดพอเพียงอยู่
มาหาเลย
เสียงแบกกับห้องสนั่นพี่น้องถึงบ่ทันได้ถึงเวลาไปเกลือมัน สุดยอดมะม่วงกระซอพี่น้อง
อืม อ่ะ
มะม่วงกระซอ หอมพี่น้องเลย มะม่วงกระซอหรือมะม่วงป่าแบบหอม อือหือ
แหบ
แซ่บอะซะ รสดีก็ไม่ได้ลูกไปเอารสดีมาจ้ำกว่า ไปเอารสดีไป อยากจ้ำเผ็ดๆนะแม่ แต่ว่าถามว่าเผ็ดบ่บ่เผ็ดดอกพี่น้องแจ่วหวาน อืม
เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวค่ะ อือ น้อง ยั่วยั่ว
ยั่วยั่ว แม่กินนะแม่ ไม่กิน
เอาขี้ปากมาให้แม่กินบ่ อืม มาเร็วสตาร์ท มากินด้วยกัน กินไหม
ไม่
ไม่
แอบนะเพื่อน
อืม
ยำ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 
พ่อเพิ่นยังบ่มาพี่น้อง
แม่พ่อไปหาย
ฮะ พ่ออยู่กับงัวพุ่นเด้
เอ๊ะ
แต่ว่ามันมันเข่าแกนเลยพี่น้อง รสดีก็มีสตาร์ทไปรสดีมาจ้ำเลย รสดีน่ะไปเอาไป อยากกินน้ำอยู่พี่น้องแต่ว่าเห็นมักพริก เห็นรสดีไหมลูก เห็นไหม อยู่นั่นแหละเมื่อกี้นะก็ใส่ในอยู่ เห็นบ่ลูก หรือว่ามันตกหรือว่ามันตกบ่ มันตกปูจักลูก แม่ใส่อยู่นะบางใดนี่
แม่กับบุกเสียง
แม่มา
โอ้แล้วเดี๋ยวแคม แม่มา
มาเร็วสตาร์ทมากินเร็ว
เสียงกู
ทางนมเฮา
จำกับพี่แหบ
ทางนมเฮาก็มาละ
มาดูจิกังกับพริก
อร่อย แซ่บเวอร์ ถ้ากินหยังก็กินเบิด ลูกชายนี่ ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเฮาบ่ได้ถอดหมวก เฮาบ่ได้ทันได้แล้วงานเฮาเลยกินแบบนี้ไปแหละพี่น้อง เบิ่งสิถอดหมวกให้ เออ พี่น้อง ถอดหมวกแล้ว ผมเฮาก็ไปตัดเอง เฮาเสียดายผมเฮาอยู่พี่น้อง ไปตัดออก
ไม่เคยกินมะม่วง แต่เนาะ
อืม
ยิงปัง
กินอิ่มก่อนพี่น้อง ตาเฒ่าไปทางใดเด้คือยังบ่เห็นยางมาพ่อมึงอยู่ไสวะครับ
ไปแย่ไข่มดแดงแล้วมั้ง
อืม ไปเนี่ยได้
ดู โอ้พริกกับตำน้ำดี
อืม
แม่เราไปแล้วเด้อ
ไปไหน
ไม่ทำงาน
หืม
บ๊ายบาย
เพิ่งนอนตื่นเหรอ
ฮะ
เพิ่งนอนตื่นเหรอ
ใช่ แม่แม่มา แม่มาหามาเล่นห้องเล่นอะไรแม่
บางครั้งน่ะสิเล่นของเล่น
เออมาเล่นห้องเล่นกัน
เล่นเซียว อืม
ตัดเหียง รัวแย่น้ำ
แซ่บพี่น้อง อืม
ไม่ธรรมดา
อืมไม่ธรรมดาครับ
อีเมือง
ลูกชายไปแล้วพี่น้อง
บายบาย
อืมบ๊ายบายเลยครับ ลูกชายว่าไม่ธรรมดาจ้ะอืมกินทั้งตาหวานนะพี่น้อง ทั้งตาหวานเลย กินทั้งตาหวานด้วย ทางนมเข้ามาก่อน ไปล้างทางนมพี่น้อง ล้างทางนมแล้วก็สิไปเกลือแพะ นั่นแหละพี่น้องงาน โดนแล้วพี่น้องบ่ได้กินมะม่วงน้อยนั่นนี่นะ กะบ่ทันได้มันบ่ทันได้เข้าแกนคักได้พี่น้องแบบแกนกระปาดมันได้กระปาด ได้ แบบแกนอ่อนๆนะเนาะ ซื่นค่าขนาดเลยพี่น้องบ่ว่าหยังหลายเนาะพี่น้องเฮาก็สิได้ลาคลิปแค่เท่านี้เฮาก็สิไป ล้างทางนมพี่น้องกินถาทางทางนม สิประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ละมื้อกะ นั่งอยู่ในนี่แหละ ได้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ลืมข่าวชุ่มทองแทนเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนเด้อจ้าปะลุงขอขอบคุณล่วงหน้า เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมช่องน้องแทนเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนเด้อจ้าปะลุงขอขอบคุณล่วงหน้า เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว พ้อกันอยู่บ้านเนาะ อยากเฮิงบันไดเด้อ